สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันกับเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมคำนวณความสมส่วนของร่างกายนะครับ ในการคำนวณนะครับ จะมีวิธีคำนวณน้ำหนักเหมาะสม มีอยู่หลายวิธี แต่วิธีหนึ่งที่คำนวณได้ง่ายๆ และจะคำนวณได้จาก อ่า สอง อ่า ยี่สิบสองจุดเก้า คูณกับความสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับ ก็คือน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับ ก็คือ ยี่สิบสองจุดเก้า คูณความสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับ ถ้าน้ำหนักของเรามากกว่าค่าที่เหมาะสม แสดงว่าเรานั้นเริ่มอะไรครับ เริ่มอ้วนนะครับ แต่ถ้ามากกว่าแสดงว่าอ้วนมากนะครับ มากกว่านี้ไปมากๆก็คืออ้วนมากนะครับ แต่ถ้าน้อยกว่าแสดงว่าผอม และถ้าน้อยกว่ามาก แสดงว่าผอมมากนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมนะครับ เราก็จะเข้าสู่วิธีการทำเนาะ อันนี้ก็อุปกรณ์ก็ใช้คอมพิวเตอร์อีกแล้วเนาะ ไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ดูวิดีโอไปเนาะ วิธีปฏิบัตินะครับ กิจกรรมนี้จะเขียนโปรแกรมให้ป้อนค่าความสูงในหน่วยของเซนติเมตร แล้วให้คอมพิวเตอร์แจ้งน้ำหนักที่เหมาะสมออกมา โดยเราสามารถออกแบบโปรแกรมได้ดังนี้ อ่า ก่อนจะเขียนอัลกอริทึมเนาะ อ่า ดูนะครับ เริ่มต้น หนึ่ง รับค่าความสูงเป็นเซนติเมตรมาเก็บไว้ใน H H ตัว H ใหญ่นะครับ H ใหญ่เนาะ แล้วก็ สอง น้ำหนักที่เหมาะสมเท่ากับ ยี่สิบสองจุดเก้า คูณกับ H อ่า วงเล็บนะครับ วงเล็บเปิดเนาะ H ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ คูณกับ H วงเล็บ อ่า วงเล็บเปิดเนาะ H ส่วน หนึ่งร้อย แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แสดงน้ำหนักที่เหมาะสมนะ หนึ่งเลยนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Scratch แล้วประกาศตัวแปรขึ้นมา สาม ตัวนะครับ โดยตัวแปร B เป็นค่าน้ำหนักที่เหมาะสมที่คำนวณได้ ตัวแปร H เป็นค่าความสูงเป็นเซนติเมตร ตัวแปร M นะครับ เป็นน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะครับ หนึ่งนะครับ เราก็ไปที่สคริปต์เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเราทำหลายๆครั้งเราก็จะชินนะครับ เดี๋ยวก็คล่องเนาะ ไปที่สคริปต์แล้วก็มาที่ข้อมูลนะครับ เราก็จะทำการประกาศตัวแปรก็คือตัว B ตัว H แล้วก็ตัว M นะครับสามตัวนะ ต่อไปครับเราก็เขียนโปรแกรมให้ถามว่าคุณสูงเท่าไร แล้วนำมาเก็บในตัวแปร h นะครับ ก็คืออะไรครับนำบล็อกคำสั่งถามและคอยมาวางแล้วเปลี่ยนข้อความเป็นคุณสูงเท่าไรนะครับ แล้วก็ สองจุดสอง ลากบล็อกคำสั่ง set to นะครับ มาวางแล้วกำหนดเป็น h สองจุดสาม นะครับ ลากบล็อกคำสั่งคำตอบอ่าคำตอบมาวางนะครับ ลากบล็อกคำสั่งคำตอบมาวางเนาะตรงนี้นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ บล็อกคำสั่งนะครับ ก็จะมีสีกำหนดเนาะนักเรียนก็ดูสีที่สคริปต์แสดงนะครับอ่ะมาดูอันที่สามนะครับคำนวณค่าน้ำหนักที่เหมาะสมมาเก็บในตัวแปร b และอ่าแต่คำนวณต้องนำสองอ่า ยี่สิบสองจุดเก้า คูณกับ s ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ s ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ ดังนั้นนะครับนำตัวดำเนินการคูณมากำหนดค่าให้ b แล้วกำหนดตัวตั้งเป็น ยี่สิบสองจุดเก้า ดังภาพเนาะก็คืออะไรครับ เข้าไปที่สคริปต์ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ operator นะครับ operator ตัวนี้เนาะเมื่อกดไปที่ operator แล้วนะครับ เราก็ลากบล็อกคำสั่งอ่าลากบล็อกคำสั่งนะครับ นี่มาวางนะครับอ่า set to มาวางตัวนี้เนาะนี่บล็อกคำสั่งตัวนี้นะครับมาวาง เมื่อมาวางแล้วนะครับ เราก็กำหนดตัวแปร b นี่ตัวแปร b อยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นอะไรครับนี่อ่าเซตตัวแปร b นะครับ ตัวนี้ให้เป็นตัว b เนาะแล้วก็อะไรครับ ลากบล็อกคำสั่งตัวดำเนินการมาวาง ตัวดำเนินการคือตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้คือคูณเนาะจะเป็นเครื่องหมายคล้ายๆดอกจันนะครับ มาวางนี่ตรงนี้นะครับเป็น ยี่สิบสองจุดเก้า นะครับ คูณกับแล้วก็กำหนดให้ b เท่ากับ ยี่สิบสองจุดเก้า คูณกับค่าที่จะตามมานะครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อเนาะที่สี่นะครับนำตัวดำเนินการคูณนะครับ มาวางเพิ่มอีกหนึ่งตัว เนื่องจากการคำนวณต้องคูณตัวเลขสองครั้งนะครับอ่าตรงไหนครับนี่ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ให้นำตัวดำเนินการคูณตัวนี้นะครับ มาวางใส่ตรงนี้อีกนะครับนี่ก็จะเป็นการคูณอีกสองครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็น h ส่วนหนึ่งร้อย ตรงนี้ก็ h ส่วนหนึ่งร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวดูต่อไปเนาะอ่าวิธีการต่ออ่าปฏิบัติต่อมาก็คือนำอ่าคำนวณค่าความสูงหารด้วยหนึ่งร้อยโดยใส่ตัวดำเนินการนะครับ ก็คือการหารลงไปแล้วกำหนดให้หารด้วยหนึ่งร้อยดังภาพนี่ เมื่อกี้จะมีช่องอยู่ตรงนี้เป็นวงกลมสีขาวสองช่องใช่ไหมครับอ่าทีนี้ให้ลากตัวหารเนี่ยใส่ลงไปนะครับนี่ตรงนี้เนาะนี่ก็จะเป็น s ส่วนหนึ่งร้อยนะครับก็ได้ s ส่วนหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มาอีกช่องนึงก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็ลากตัวดำเนินการก็คือตัวหารตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ลากลงมาใส่ช่องตรงนี้เนี่ยตัวหลังนะครับก็จะได้เป็นค่า s ส่วนหนึ่งร้อยตัวนี้ออกมานะครับต่อมานะครับเขียนโปรแกรมให้แสดงค่าตัวแปร b ที่คำนวณได้โดยนำบล็อกคำสั่งพูดนะครับมาวางโดยให้แสดงคำว่าน้ำหนักที่สมส่วนคือแล้วหน่วงเวลาสองวินาทีจากนั้นแสดงค่าในตัวแปร b นะครับก็คือตัวนี้นะครับนำบล็อกคำสั่งตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำไมครับอ่าสั่งให้อ่าแสดงอ่าเดี๋ยวเนาะอ่าตรงนี้นะครับก็กำหนดข้อความแสดงค่านี่เห็นไหมครับน้ำหนักที่สมส่วนคือตัวนี้นะครับแล้วก็หน่วงเวลาอีกสองวินาทีตรงนี้นะครับก็ใส่หน่วงเวลาสองวินาทีนะครับก็จะมีขึ้นให้เนาะเป็นเวลาตรงนี้เราก็จะเว้นว่างไว้เนาะเราก็ใส่ไปสองวินาทีนะครับแล้วจึงบอกคำสั่งตรงนี้ออกมาก็คือพูดตัวนี้ b ตัวนี้เนาะต่อมาครับทดสอบรันโปรแกรมจะพบว่าแมวจะแสดงข้อความว่าคุณสูงเท่าไหร่จากนั้นทดลองป้อนค่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าลงไปนะครับพบว่าโปรแกรมจะแจ้งว่าน้ำหนักที่เหมาะสมของคุณคือ เจ็ดสิบจุดหนึ่งสาม ดังภาพตัวนี้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีอ่าตรงจอแสดงผลนะครับก็จะมีนี่ป้อนลงไปตรงนี้นะครับด้านล่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็โปรแกรมนะครับแสดงน้ำหนักที่เหมาะสมก็จะแสดงมาตรงนี้นะครับเป็นค่าที่เหมาะสมออกมาอ่าจากกิจกรรมเป็นการเขียนโปรแกรมให้คำนวณอย่างง่ายเราสามารถพัฒนาโปรแกรมต่อโดยให้คอมพิวเตอร์ถามว่าเราน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อป้อนน้ำหนักลงไปแล้วแจ้งว่าเราอ้วนหรือเราผอมโดยออกแบบโปรแกรมได้ดังผังงานดังต่อไปนี้นี่ดูนะครับดังผังงานต่อไปนี้ก็คือเริ่มแรกก็คือเริ่มต้นเนาะรับค่า h เข้ามานะครับแล้วก็คำนวณน้ำหนักที่เหมาะสม b แล้วก็รับค่า m เข้ามานะครับอ่าทีนี้มาดูว่า b เนี่ยมากกว่า m ไหมนะครับถ้ามากกว่าก็แสดงว่าเป็นไงครับอ้วนอ่าแต่ถ้าไม่มากกว่าแสดงว่าผอมก็จะแสดงผลออกมาจนจบการทำงานนะครับ สำหรับการตรวจสอบเงื่อนไขสามารถนำบล็อกคำสั่งนะครับ มาใช้งานได้ดังภาพนี้ นี่เห็นไหมครับ ดังภาพฝั่งซ้ายนะครับนะเรามาดูฝั่งขวานะครับ เมื่อทดลองรันโปรแกรมแล้วป้อนความสูงเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ป้อนน้ำหนักเป็น หกสิบสี่ โปรแกรมจะแจ้งว่าคุณเป็นไงครับ ผอมนะครับ แสดงว่าแจ้งว่าคุณผอมนะอ่านี่ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ก็คือว่าจบเนาะทีนี้งานนะครับ เนื่องจากสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ บางคนมีคอมพิวเตอร์ก็ลองทำดูนะครับ แต่ถ้าบางคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูวิดีโอที่ครูอธิบายไป อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ ขออธิบายนะครับ ขอให้ครูได้อธิบายเนาะ แล้วก็ขอให้พวกเราได้ฟังนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นแบบประเมินนะครับ การเขียนโปรแกรมคำนวณความสมส่วนของร่างกายนะครับ การประกาศตัวแปรเนี่ย นักเรียนคิดว่าทำได้ไหม ถ้าคิดว่าทำได้นักเรียนก็ติ๊กลงไปนะครับ การจัดเรียงบล็อกคำสั่งคิดว่าทำได้ไหมนะครับ การรันโปรแกรมคิดว่าทำได้หรือเปล่านะ ความถูกต้องของผลลัพธ์คิดว่าถูกต้องไหม แล้วก็การนำเสนอผลงานจะเป็นไงครับ ของตัวเองคิดว่าตัวเองนำเสนอได้ดีไหม หรือนำเสนอได้พอใช้นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายครูก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาวิชาการพวนะครับ ที่ครูได้นำ PowerPoint ของทางสถาบันมาให้ความรู้กับนักเรียนอาจจะไม่มากนะครับ แต่ขอให้นักเรียนได้ได้บ้างเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ